อืม
คิ้วว่ามันตกแล้วเวลายิ้มมันแสดงแบบหน้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็คืออยากจะให้แบบว่า
ใช่
มันดีขึ้นแต่ว่าถ้าอย่างนั้นนะอาจจะไม่ตึงมากนะ
ได้
เออเนาะไม่งั้นเดี๋ยวแสดงสีหน้าไม่ได้เดี๋ยวเราจะปวดหัวมันจะหนักๆใช่มันจะกดอืมอืมโอเค
มันจะตกลงมาใช่ค่ะ โอเคเอาที่คุณหมอว่าสวยค่ะ
ได้ได้ค่ะโอเค ตีนกามีนิดนึง
ได้ เดี๋ยวพี่ไปดึงแต่ง
คนเยอะมากค่ะ
แต่ว่าถ้าจะถ่ายต้องใส่ถุงมือก่อน
ตอนนี้
โอเคขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเลือกชื่อให้หน่อยนะคะ
บางเสียงไหม
เข้ากลับมา
เดี๋ยวขอวิดีโอหน่อยนะ เลือกชื่อเลย
ข้างล่างมีอะไรต่อเหรอคะ
เอ่อ เลือด
อ๋อ
โอเคค่ะ
นี่เราไม่ดูดลำพางเลยก่อนนะ
อันนี้ก่อนเพราะว่าแบบ น่าจะเป็นลิปแล้วก็ โอเคนะ
อ๋อ ไม่ออกมาจาก
ได้เลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่กับพี่มิวนะคะ
อ๋อนี่วิวเหรอไออะไรที่เหรอคะ
ไลฟ์สดอยู่นะคะ
สวยสวย
วันนี้นะคะ พี่มิวก็จะมาทำโบท็อกซ์หน้าผากนะคะไหนขอแบบยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้ม
เราลองแกล้งๆแล้ว เอาแบบว่าเวลามอยกับเพื่อนแล้ว
เวลามอง
ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
นี่
มองแบบมอยกันแบบไม่ได้เลยหน้าจะแบบ อย่างเงี้ยไม่ได้
เดี๋ยวเรามารอดูนะคะ หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยว รอยาแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็ใช้ของอยู่กับคุณหมอ แอสท็อปนะคะ
ที่นี่เราให้เห็นโบท็อกซ์ให้เห็นขวดดูจากขวดสดๆเลยค่ะ
กล่อง กล่องอยู่ข้างบน
ใครเข้ามาดูแล้วมีคำถามสามารถถามเข้ามาได้นะว่าแบบทำไมถึงมาฉีดก็คือมันไม่ไหวแล้วนะคะมันก็แบบ ใกล้มอเตอร์อันนี้มอเตอร์โชว์ใกล้มอเตอร์โชว์แล้วด้วยนะคะเราก็ต้องแบบเติมความสวยนิดนึง เดี๋ยวให้คุณหมอดูแลวันนี้คุณหมออะไรนะคะ คุณหมอหยกนะคะจะมาฉีดริ้วรอยแล้วก็มีตีนกาเล็กๆก็จะเน้นไปที่ตรงนี้
ของคุณมิ้วเนาะนะคะคุณมิ้วก็ส่วนใหญ่ที่หมอเห็นนะคะจะเป็น บริเวณหน้าผากนะคะแล้วก็หว่างคิ้วนะคะหว่างคิ้วก็คือตอนขมวดคิ้วจะเห็นเป็นเนี่ยค่ะเป็นริ้วรอยแบบนี้นะคะสองอย่างนี้เขาจะค่อนข้างเยอะนิดนึงส่วนตีนกาเดี๋ยวคุณมิ้วลองยิ้มนิดนึงนะคะก็มีเหมือนกันแต่ว่า จะไม่เยอะมากนะคะเดี๋ยวเราจะเน้น part บนนะคะแล้วกัน
โอเคได้ค่ะ
โอเค
อันนี้นะคะกล่องมาแล้วนะ
อ่ะ ให้คุณหมอนะคะ ตัวนี้ คุณหมอคะทำไมเราถึงใช้ตัว Astox ค่ะ
ตัวนี้ค่ะก็ s t o c ของเราข้อแรกของเราก็คือผ่านอย.นะคะผ่านอย.ไทยเนาะแล้วก็ s t o c ก็จะมีคุณภาพนะคะเป็นของเกาหลีโรงงานเชื่อถือได้มาตรฐานนะคะมีความบริสุทธิ์ 99.5% นะคะเชื่อถือได้นะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวให้คุณหมอเริ่มทำเลยนะคะระหว่างนี้ใครอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมสามารถ ถามได้เลยนะคะ
เพราะว่าคลินิกแอบบอกว่ามีโปรโมชั่นพิเศษเยอะมาก
นี่แฟนตัวยงหรือเปล่า
ตัวยงเราต้องเติมสวยตลอดเวลานะคะใครสนใจโปรโมชั่นก็พิมพ์สอบถามขึ้นมาได้เลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้พี่มิวทำก่อนนะคะ
เสร็จแล้วเรียบร้อย
ระหว่างนี้
เตรียมหน้าแล้ว
ระหว่างนี้นะคะใครมีข้อสงสัยนะคะอยากจะสอบถามก็พิมพ์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะให้คุณหมอตอบให้นะ
ล่าสุดฉีดโบท็อกซ์นานหรือยังนะ
นานมาก
ประมาณกี่ปีละถึงปีไหม
น่าจะปีหรือเกือบสองน่าจะหลังจากแบบโควิดไปเลยอะค่ะตอนนั้นลองโควิดนานๆก็ห่างหายจากเข็มไปนานมากเพราะว่าตอนนั้นน่าฉีดทั่วหน้า
อ๋อโอเค อืม
แล้วพอตอนเนี้ยก็คือมันนานมาก
อืมได้ค่ะเดี๋ยวเริ่มที่ตีนกาก่อน
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ตีนกาก่อนนะคะ1แมทอันนี้คือแบบว่าไม่ยาชาเลย ปังไม่ไหว
เราเคยชินกับความฉีดสดได้เลยค่ะคุณหมอ
งั้นไม่ใส่น้ำแข็งค่ะ
ได้ค่ะแข็งไม่เอาค่ะ
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพี่มิวจะเจ็บหรือเปล่าแต่จริงๆก็ชิวๆแหละ
เดี๋ยวเริ่มนะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวขอลบเข็มนิดนึงนะคะ
อ่า ระหว่างที่เราคุณหมอฉีดนะคะเราจะมาแอบขายของกันนิดนึง
วันนี้มีโปรโมชั่น
เหมาริ้วรอยโบท็อกทั่วหน้าเท่าไหร่คะคุณแปม
3,990 บาทนะคะเหมาได้ทั่วหน้าเลยก็คือ
ไม่จำกัด unit ด้วย
ใช่ได้เต็ม max เลยนะคะตอนนี้เป็นโปรโมชั่นนะคะสำหรับในไลฟ์นี้นะคือถ้าใครสนใจก็ inbox มาได้เลยคือหรือว่าแบบเราตัดสินใจก่อนอ่ะรอดูพี่มิวก่อนนะคะเราจะ save ไลฟ์ให้นะซึ่ง before ก็ก่อนหน้าเนี้ยก็คือแบบ
เธอบอกในไลฟ์สดนิดนึงขอนิดนึงนะคะใครที่สนใจโปรโมชั่นโบท็อกเหมาริ้วรอยไม่จำกัด
ย้อนดูได้
unit 3,990 บาทถ้าสนใจจากไลฟ์นี้แคปทักแอดมินได้ส่วนลดพิเศษอีกนะคะบอกไว้ก่อน
ปังมาก อ่ะตอนนี้นะคะมีคนเข้ามาดูแบบเยอะมากเลยอ่ะทุกคน
ประมาณ8ล้านคนได้
ใช่ฝากกดไลค์เพจนะคะแล้วก็ฝากแชร์ด้วยเพราะว่าเราจะมีไลฟ์สดอยู่บ่อยๆนะคะทุกคนแล้วก็จะมีโปรโมชั่นมาบอกทุกคนด้วยนะยิ่งตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นนะคะก็คือ โบท็อกนะคะ 3,990 บาทนะคะไม่จำกัด unit นะก็คือแบบได้ทั่วหน้าเลยเนาะ นี่นะคะ
ขออนุญาต หลบเลี่ยงเข็มนิดนึง
หลบเข็มนิดนึงนะคะเดี๋ยวไลฟ์จะบินนะคะอันนี้คือฉีดช่วงแบบว่าตีนกาอยู่นะคะตรง ช่วงตานะ แต่เดี๋ยวเราจะไปเน้นบริเวณหน้าผากนะคะวันนี้นะคะก็ใช้ ของตัวนี่ S-Top นะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าของแท้ไหมนี่เรามีให้สแกนนะคะ เดี๋ยวสแกนให้ดู
ค่ะ
คุณหมอแอบยกตาให้ด้วยอ่ะใช่ไหมคะ
ผูก QR code นะ ค่ะคุณหมอยก
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะสแกน QR code ให้ดูนะคะว่า
ค่ะ
ไม่เห็น
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
มา
ความเน็ต ได้ไหม
เน็ตตุย
เน็ตช้านิดนึงนะคะทุกคน นี่นะคะ ระหว่างรอ นี่นะคะ เราสามารถสแกนได้เลยว่าของเรานั้นเป็นของแท้แน่นอนนะคะ
นี่
แล้วก็เราเอาออกมาให้แบบเห็นๆเลยนะลูกค้า ไม่ต้องกลัวว่าแบบจะได้ไม่เต็มหรือเปล่านะคะ เห็นบอกว่าโปรนี้ 3,990 บาท ไม่จำกัดยูนิตเนี่ยคือให้เต็มๆเลยนะคะ
อืม
ตอนนี้กำลังฉีดช่วงหน้าผากอยู่นะคะ บริเวณหน้าผาก นี่ ปังมากแม่ ขอถ่ายไปด้วย นี่นะคะ อันนี้แบบที่เห็นตุ่มๆไม่ได้หัวโนนะทุกคน เพิ่งฉีดไปนิดนึง
มันจะยุบไปภายใน
<laughs> เดี๋ยวมันจะยุบนะคะ
ประมาณนาทีสองนาทีก็มา
นี่กูรู
ใต้ตายุบไปแล้วนะ
อะไรอยู่แล้วใช่ไหมคุณหมอยกตายกหางตาให้ด้วยค่ะ
ใช่ ไม่เห็น นี่นะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ ทุกคนแบบอยู่ในความสงบนิดนึงนะคะ แบบ ให้
ถ้าคุณหมอมา
คุณหมอ <laughs> นี่นะคะ ทุกคนคือแบบว่าพี่มิวเก่งมาก บอกเลย เป็นคนที่แบบ ทนเข็มมาก อึด ไม่ยาชาใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวเรามารอดูความเปลี่ยนแปลงนะคะ ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน แต่บอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอน เพราะว่าแบบ before ก็คือรอยย่นอะเยอะมากเลย นี่ ไม่น่ากลัวนะทุกคน
เห็นผลภายใน กี่วันกี่สัปดาห์คะ
เดี๋ยวให้คุณหมอมาตอบนะคะว่าจะเห็นผลภายในกี่วันกี่สัปดาห์นะคะ
เดี๋ยวเรา after กันแบบสดๆเลยค่ะ
ทุกคนแบบลุ้นอยู่นะคะ ที่เงียบๆคือลุ้นนะคะ ว่าจะเจ็บไหม เดี๋ยวสอบถามพี่มิวนะคะ ว่าเจ็บไหมบอกเลย
ก็ชูสองนิ้วไปเลย
no ก็คือ no ก็คือมอยได้เลย
อุ้ย
แต่กลัวรบกวนคุณหมอเฉยๆ
ปัง นี่นะคะ
คุณหมอมือเบามาก
ขอดูนิดนึง โอเคปล่อยนะคะ ขออนุญาตเร่งเข็มนิดนึงนะคะ ก็ถ้าจากที่ทุกคนเห็นนะคะ อาจจะมีอาการเกิดเป็นตุ่มๆขึ้นนิดนึง แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวมันก็ยุบไปจะเป็นตุ่มยานั่นเองนะคะ ตุ่มๆ ค่ะใครที่เข้ามา สนใจสอบถามอยากรู้ข้อมูลอะไรสามารถสอบถามได้เลยนะคะ
วันนี้นะคะเผื่อใครที่แบบมีปัญหาอยากปรับรูปหน้านะคะมีรอยตีนกาที่มาก่อนวัยอันควรหรือว่าแบบรอยมันจะเกิดมาจากแบบหัวเราะบ่อยอะเนาะ
หัวเราะเป็นคนอารมณ์ดี
อารมณ์ดีจัดมันก็จะมีความ
เออ
ตรงเวลาหยีตายิ้มนะคะมันก็จะมีเป็นเส้นๆหรือว่าหน้าผากนะคะก็มาฉีดกับทางเราได้เพราะว่าของเราตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะก็คือ 3,990 บาทนะคะไม่จำกัดยูนิตแล้วก็ฉีดได้ทั่วหน้าเลยเนาะ
เออปังไม่ไหว
แบบปังๆ ใช่โปรนี้คือแบบทุกคน
ถูกมาก
ถูกใช่เห็นไหมอ่ะพี่มิวรับประกันเลยว่าถูกมากแล้วก็ไม่เจ็บด้วย
แล้วก็ไม่เจ็บด้วยก็คือยาชาโนนะคะ แต่ขอน้ำแข็งนิดนึง นิดนึง
ต้องมีน้ำแข็งนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าใครนะคะคือแบบกลัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเรามียาชาให้แต่ว่าอันนี้คือคุณมิวเขาแบบว่ามือโปรนะคะสำหรับการฉีดหน้าก็ไม่จำเป็นต้องใช้ใช่
ไม่
จะพูดอะไร
จริงๆแล้วเราต้องรับประกันว่าน้ำแข็งคลินิกเราเย็นทุกก้อน เย็นจริงๆไม่ต้องใช้ยาชาก็ได้
อ่า พี่พลอยถึงกับขยักหน้าว่าเย็นจริงๆ
อืมหรือว่าเพราะว่าเป็นคนทำน้ำแข็งเอง รับประกันเองว่าน้ำแข็งเย็นจริง
ใช่ไม่เจ็บแน่นอนอันนี้นะคะก็ประมาณแบบ80%แล้วนะคะใกล้เสร็จแล้วนะคะทุกคน นึก
คุณหมอมือเบาแล้วไวมาก
รับประกันเลยนะคะคุณหมอมือเบาถ้าอยากเจอคุณหมอ
คุณหมอโยก
คุณหมอหยกนะคะก็มาได้ประมาณทุกวันอังคาร
ที่นี่คุณหมอเบามือเบาทุกคน
แต่จริงๆแล้วมือเบาทุกคนนะแต่เผื่อใครแบบอยากแบบมาทำแบบพี่มิวค่ะของหมอคนนี้นะคะ อยากลองแบบไม่ยาชาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่มิว
โอ้โหไวมาก แอบมีน้ำตาเล็กๆเพราะว่ามันใกล้ตรงช่วงนี้เนาะแต่ว่าจริงๆอ่ะคือไม่เจ็บเลย
นี
เดี๋ยวเราถามคุณหมอกันนิดนึงคุณหมอคะ
่
ด้าน
กี่วันถึงเห็นผลคะ
อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ประมาณสัก2-3วันก็เริ่มรู้สึกตึงๆแล้วนะคะนะบางคน
สองสามวันเหรอคะ
ค่ะบางคน2-3วันนะคะแต่โดยส่วนมากประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มรู้สึกละนะ2อาทิตย์จะเห็นผลชัดนะคะ
อืม อ่าโอเค
โดยหมอจะนะ follow up ตอน2สัปดาห์เพราะว่าเห็นผลชัดไง
สอง อ่าโอเคค่ะมีวิธีหรือว่าการดูแลหลังฉีดไหมคะคุณหมอ
ค่ะก็โบท็อกอ่ะเราเป็นเข็มเนาะก็จะ ให้งดนะคะโดนน้ำประมาณ4ชั่วโมงเนาะบริเวณรอยเข็มนะอย่าไปกดกดบี้บี้บริเวณที่เราฉีด
ค่ะ อ่า
นะคะ แล้วก็ อย่าเพิ่งไปนวดหน้าเลเซอร์2สัปดาห์
โดนความร้อนนี้ไหมคะ
ในความร้อนก็ไม่ควรเพราะว่าโบท็อกอ่ะพอโดนความร้อนเขาจะสลายไปได้
แอลกอฮอล์ได้ไหมคะ
โดยเฉพาะ ก็จริงๆก็ควรจะงดไว้สักประมาณอาทิตย์แรกถ้าไม่ได้จริงๆก็อย่างน้อยก็2-3วัน
อ่าโอเคค่ะขอบคุณคุณหมอค่ะ
อืม
ขอบคุณคุณหมอมากค่ะยินดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวคุณหมอมีเคสต่อนะคะเดี๋ยวเราจะคุยกับพี่มิ้วต่ออีกสักนิดนึงนะคะอ่า
ได้เลยค่ะ
ค่ะให้คุณหมอเช็คก่อนคุณหมอขอเช็คอีกที
ได้เลย
เรียบร้อยไหมคะ โอเค ถามพี่มิ้วหน่อยค่ะเป็นไงบ้างคะ
ไม่รู้สึกอะไรใดๆเลยนะคะก็คือไม่เจ็บเลยก็คือจริงๆแล้วว่าถ้าใครกลัวหรือกังวล แบบไม่ได้สันทัดแบบว่าหรือว่าฉีดโบท็อกบ่อยอ่ะก็คือให้พี่เขาแปะยาชาแต่มิวแค่รู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะแค่ใช้น้ำแข็งแล้วก็ฉีดลงไป คุณหมอมือเบาก็คือจบทุกเรื่องแล้วค่ะเดี๋ยวเรารอดูอีกสักแป๊บหนึ่งอะเนาะอันนี้ก็คือเหมือนมันตึงแล้วปะ
มันยังตึงอยู่นะนิดนึง
ก็ตึงนะแบบหมายถึงว่ามันไม่ย่นเท่าเดิมแล้วไหม
เขาบอก2 วันจะเริ่มเห็นแล้ว
อ่าอันนี้ก็น่าจะแบบเริ่มทำงานก็คือคุณหมอยกหางตาขึ้นไปให้ด้วยตรงนี้เหมือนตอนที่คุณหมอฉีดแล้วก็ ดึงดึงขึ้นไปให้ ใช่แล้ว
แต่ว่าตุ่มยุบแล้ว
ใช่มันก็จะยุบค่อยๆยุบไป
โอเคเดี๋ยวเรา ขอมานิดนึงเดี๋ยวเรามารอดูนะคะหลังจากนี้อีกประมาณสัก2 อาทิตย์ว่า after พี่มิวจะเป็นยังไงนะคะวันนี้ขอบคุณพี่มิวค่ะ